เอาละครับผมกับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมนะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกมโยกังในเซิร์ฟเวอร์โยกังซูเปอร์นั่นเองนะครับผมกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขานะฮะในเอที่3นะครับเปิดวันที่ 11 เดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับช่วงเวลาเที่ยงตรงนะฮะพร้อมด้วยกิจกรรมฟรีเติมเงิน 300 บาทนะครับเขาบอกว่ามีอัปเกรดเยอะมากนะครับวันนี้ก็ด้วยการเข้ามารีวิวเกมเก็บเวลในตำนานอีกหนึ่งเกมนะครับผมที่น่าเล่นนั่นคือ yulgang mobile นั่นเองนะครับมาครับทุกคนฮะเข้ามาก็เจอรูปแบบเลือกตัวละครนะฮะก็จะมีอาชีพทั้งหมด 9 อาชีพนะครับรวมถึงอาชีพใหม่ด้วยนักมวยนักพิณเซิร์ฟเวอร์นี้มีนะครับเซิร์ฟนี้เนี่ยมีการอัปเกรดระบบฉายาใหม่แล้วก็จะมีการอัปเกรดนะฮะอาวุธถึง 130 ด้วยนะฮะโอ้โห ชุดใหญ่ไฟกระพริบสโลแกนในเซิร์ฟเวอร์ GM ดูแลดีตอบไวไม่ดองแชทไม่ทิ้งเซิร์ฟนะฮะมือใหม่เล่นง่าย Open Chat ช่วยสอนนะครับแล้วก็มีคลิปวิดีโอสอนวิธีการสำหรับคนที่เล่นใหม่นะสายฟรีสามารถเล่นได้นั่นเองนะครับผมทุกคนฮะจัดเต็มเลยนะครับสายเติมนะฮะได้ของไปพรีเมียมนะครับผมนี่คือสโลแกนของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองมีกิจกรรมฟรีทุกอาทิตย์ด้วยนะครับแจกทั้งพวกทองแท่งนะฮะหรือว่าจะเป็นจิตวิญญาณมังกรก็ตามแต่กิจกรรมแน่นมากอีเวนต์แบบเดือดๆเลยนั่นเองนะครับเข้ามาสู่หน้าตัวเกมครับทุกคนก็จะเจอแผนที่อัปเกรดใหม่นะฮะนี่คือตัวละครที่ผมเข้ามารีวิวนะครับเป็นอาชีพตัวแรกเลยนักดาบนั่นเองนะฮะ <laughs> เข้ามาครับอย่างที่บอกฮะเกมโยกังเนี่ยเป็นเกมที่น่ารักมากๆนั่นคือ NPC ครับช่วยสอนเราเล่นเกมเบื้องต้นนะฮะเซิร์ฟนี้เนี่ยสามารถข้าม quest ให้เราด้วยนะครับเข้ามาก็เลเวล 11 แล้วนะครับผมทุกคนฮะ <laughs> เปิดฟังก์ชันอาวุธลับเรียบร้อยนะครับไม่ใช่ดิอันนี้เป็นฟังก์ชันน่าจะเป็นแปลงร่างปะ อันนี้เป็นดาบเหล็กนะฮะเปิดฟังก์ชันดาบตัวนี้แล้วเข้ามาเปิดฟังก์ชันดาบตัวนี้เลยนะครับ <laughs> โหดเกินนะฮะโอ้โหเซิร์ฟนี้เปิดข้าม quest ให้ด้วยนะครับของแจกพวกพระคุณต่างๆแจกมาฟรีให้เราเบื้องต้นด้วยนะครับมีพวกนี้แล้วก็ของแจกอย่างอื่นครับพาหะแจกเป็นปลาฉลาม อย่างเท่ ความเร็วในการเคลื่อนที่ 1,200 นะครับ โอ้ว้าว ปลาฉลามตัวนี้อย่างเท่ครับทุกคน status เท่าไหร่เนี่ยเลือดลม500นะโจมตี26แม่นยำ4นะครับหลบหลีก5นะฉลามทะเลลึกครับ แจกเป็นพาหะนะอุ้ยเท่มากเดี๋ยวผมขอขี่ได้ไหม ขี่ปลาฉลามครับทุกคนไปนี่มาแล้ว เฮ้ยเท่อะปลาฉลามอย่างเท่แล้วทุกคน โอ้โห แล้วก็วิ่งไวด้วยนะทำ quest แบบสบายมากอะ อย่างว้าวนะครับ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยแจกมาในกระเป๋าเป็นพวกอัปเกรดตัวก็มีนะหยกซีคูณ EXP คูณนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยง แล้วก็เป็นพวกอาวุธหุ้มนะฮะ อาวุธแฟชั่นก็จะแจกมาฟรี อุปกรณ์เริ่มต้นน่าจะ drop ปาตัวนี้นะครับ เป็นของตีบงตีบวกต่างๆก็มีแจกนะครับ ของแจกเบื้องต้นมีประมาณนี้นะครับ โอ้โห จัดเต็มมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นเลยดีกว่า กิจกรรมต่างๆในเซิร์ฟเวอร์นะครับผม อันนี้อะไรอ่ะ กิจกรรมขายพิเศษก็มีด้วยครับทุกคน เอาเรื่องนะฮะตัวนี้ใช้เป็นพวกโกลบาซื้อนะครับนี่ น่าจะเป็นตำลึงป่ะตำลึงหรือว่าโกฮะ อันนี้เป็นโบนัสกิจกรรมนะครับผม โอ้โห มาแล้ว login รับของนะฮะ ยืนออนไลน์รับของนะครับ เติมน่องไก่ฟรีนะ3เวลามีด้วยนะครับ ราชาเติมเงินนะครับ ราชาใช้จ่ายกิจกรรมนะ ของแจกฟรีทุกวัน อุ้ย แจกทองแท่งขนาดนี้เลยเหรอ ทองแท่งคูณ 50 แจกเยอะมากครับ แล้วก็ไอเทมยินหยางนะฮะ ตัวนี้ครับ ว้าว เติมเงินครั้งแรกได้รับอะไรเนี่ย ยินหยางนะฮะ สมบูรณ์คืออะไรเอ่ย แล้วก็จะเป็นพวกจกซีคุณนะฮะ ไอเทมอัปเกรดตัวละครนะครับ ใช้จ่ายสะสมกิจกรรมฮะ ตอบแทนผู้เล่นนะครับ กิจกรรมรางวัลนะฮะ level up รับไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ได้รับตำลึง 10,000 นะฮะ เอาเรื่องแข่งกันทั้งเซิร์ฟเวอร์นะฮะ กิจกรรม arena ต่างๆ สถานที่ฝึกฝนรางวัลสนามยุทธแล้วก็ทศกัณฐ์ล่มนะครับ login 7 วันได้รับเป็นหยกซีคุณนะฮะ ของอัปเกรดของแร่ 7 วันได้รับยินหยางนะ dungeon คูณ 2 กิจกรรม drop double ก็มีด้วยนะฮะ ลงดัน drop ของนะครับ พิเศษนะ เป็นไอเทมรูบิก แล้วก็เป็นจิ๊กซอว์นะครับ แลกฉายาสะสมก็มีนี่ไง ของแรกนะครับ ฉายาสะสมใช้ยินหยางในการแลกนะครับ ฉายาเขาบอกว่ามีการอัปเกรดใหม่ด้วยนะฮะ ฟาร์มแลกของเติมเงินนะครับ ได้เหรอ <laughs> เอาเรื่องนะฮะ ราชาแลกของนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย แลกเศษยินหยางครับ นี่ เฮ้ย เศษยินหยางเอามาแลกเหรียญมังกรได้ด้วยเหรอ เหรียญจิตมังกรนะฮะ ตำลึงผูกนะครับ เอามาแลกยินหยางได้นะ แต่ใช้เยอะหน่อยนะ แล้วก็แจกฉายา status ยินหยางแลกได้ครับ จัดไปฮะ นี่แลกมาดูซะหน่อยหนึ่งอุ้ยแลกได้2ครั้งเลยเหรอ นี่คืออาวุธอัปเกรดใหม่ครับทุกคน นั่นคืออาวุธ 130 นะฮะ อุปกรณ์ 130 นั่นเองนะครับ อัปเกรดใหม่เลยนะฮะ ตัวนี้ก็ค่า BP เป็นหมื่นนะ โห ของแรกก็จะเป็นตัวนี้ครับ เห็นเรื่องแสงล้ำค่านะฮะ เอามาแลกได้นะครับ นี่ทุกคนดู โห ค่า BP โคตรโหดเลยอ่ะ อุปกรณ์สีส้มนะนี่ยังสวยนะอุปกรณ์ครับนะครับ นี่ไอเทมตัวนี้นะฮะ หินเรืองแสงนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ อัพพลังแหวน อ๋อ อุปกรณ์ขั้น 96 นะฮะ แฟชั่น limited นี่ มาแล้ว ของแฟชั่นเขามีอัปเกรดใหม่ด้วยนะครับ limited นี่น่าจะแบบหายากปะนะฮะ ฉายาล้ำค่านะครับ เอาเรื่อง อันนี้คืออะไรอ่ะ เริ่มต้นผู้เล่นใหม่นะครับ เฮ้ย ของแลกอัปเกรดตัวต่างๆซึ่งเขาแจกให้เราฟรีด้วยนะครับทุกคนเป็นเพชรสีทองนะฮะแจกมา 20,000 โอ้ แลกของได้เยอะมากแจกขนาดนี้เลยเหรอ แล้วก็ข้างล่างเป็น choice แลกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ120นะฮะนี่คืออุปกรณ์ลูกเล่นเอกลักษณ์ของเกมโยกังนะครับเราสามารถเก็บสะสมไอเทมต่างๆไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์หรือว่าเติมเงินนะฮะเอามาแลกเป็นอุปกรณ์สีส้มอุปกรณ์ rare ขั้นสูงได้นั่นเองนะครับของแถมเติมเงินนะฮะโบนัสนะเอามาแลกของเพิ่มเติมได้ แล้วก็อัพสร้อยคอนะฮะอัพดาวพาหะนะครับก็มีนะยินหยางใช้ในการแลกนะครับอัพพลังแฟชั่นนะฮะหรือว่าของแฟชั่นนั่นเองนะครับว้าว อัพพลังสกินจิตนะฮะฟังก์ชันอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าเล่นนะครับแลกโปรไฟล์นะฮะอัพพลังอาวุธเทพนะครับอีกหนึ่งฟังก์ชันนะแล้วก็แลกแฟชั่นพาหะ ว้าวพาหะใหม่ๆนะครับแล้วก็อัพสัตว์เลี้ยงนะครับอัพพาหะพลังนะฮะอัพรองเท้าอัพอาวุธลับนะครับอุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อาวุธลับตัวใหม่เหรอ แล้วก็อัพพลังจิตอาวุธเทพนะครับอีกหนึ่งฟังก์ชันในเกมโยกังนะฮะวัสดุต่างๆแลกไอเทมนะสลับเปลี่ยนนะครับยินหยางใหญ่แลกนะครับหรือว่าเอาตัวนี้มาแลกยินหยางก็ได้นะฮะอัพถ้าไม่ตายแลกของ drop นะฮะวัตถุต่างๆนะครับวัสดุต่างๆกิจกรรมแลกแล้วก็เอาตำลึงมาแลกของอย่างอื่นได้มากมายเลยนะครับแลกเติมเงินครั้งแรกถ้าไม่ได้ใช้แล้วก็เอามาแลกได้นะครับผมกิจกรรมโบนัสในเซิร์ฟเวอร์ Yulgang Super มีประมาณนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับส่วนร้านค้านะฮะเราสามารถซื้อของได้เยอะเลยนะครับอุ้ย ชุดแฟชั่นใหม่เหรอ ซื้อได้นะครับเพราะว่าเป็นตำลึงแบบล็อกนะเขาแจกฟรีมาในอีเวนต์นะครับ level up รับไปเลยนะฮะ โห ผมสามารถใส่ชุดได้แล้วแล้วก็ทองแท่งแจกมา200แจกจริงด้วยนะตำลึงไม่ล็อกนะครับของซื้อขายประมาณนี้อันนี้คือทองแท่งนะครับทองแท่งแจกมา200เลยนะครับเราสามารถซื้อได้ โหเดี๋ยวผมซื้อพวกชุดแฟชั่นดีกว่าว้าว เฮ้ยชุดนี้เท่มีแพนด้านะครับซื้อได้ไหมได้เพราะว่าทองแท่งแจก200เนี่ย เยอะมากครับอุ้ย <laughs> ชุดนี้ยังเท่ครับทุกคนแล้วก็พวกของแฟชั่นหลายๆอย่างนะส่วนใหญ่นะเป็นชุดแฟชั่นนะครับโอ้โหสวยมาก เฮ้ยเอาเรื่อง โอ้ มีแต่ชุดเท่ๆนะครับแล้วก็ซื้อได้ด้วยนะฮะอ้าวหมดแล้วเหรอ เรามีแล้วนะครับนี่เป็นไง โหอลังการเลยทีนี้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ชุดแบบนี้ก็มีด้วยนะฮะแหมมาทุกตรีมนะครับ ของแฟชั่นอย่างเพลินอ่ะเซิร์ฟนี้เพราะว่าเขาแจกพวกทองแท่งมาให้เราซื้อด้วยแต่เหรียญจิตมังกรไม่ได้แจกมานะครับนั่นคือร้านค้าส่วน top up เติมเงินใครที่เติมเงินจะได้รับของอะไรนะครับมีบัตรเลือดเดือน69 บาทบัตรเดือนนะฮะได้รับตำลึงทองแท่งเติมเงินครั้งแรกนะฉายาต่างๆโบนัสนะครับตำลึงพิเศษนะฮะแล้วก็เติมเงินได้รับของตอบแทนนะครับพวกของต่างๆฉายาของแฟร์ของแรกพรีเมียมรวบรวมอยู่ในนี้นะครับใครที่เติมเงินก็น่าจะได้ของสุดคุ้มแน่นอนนะฮะเติมเงินรายวันต่างๆนะครับนี่คือของตอบแทนสำหรับสายเติมเงินนะมีเติมเงินแถม10 เท่าด้วยนะกิจกรรมแถมนะก็จะมีประมาณนี้นะครับรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์โยกังซูเปอร์ S3 นะฮะใครที่ดูแล้วชื่นชอบไลฟ์สไตล์เซิร์ฟเวอร์ก็จัดได้เลยสำหรับคอโยกังนะคอโยกังห้ามพลาดคลิปรีวิวคลิปนี้เป็นอันขาดนั่นเองนะครับน่าจะมีประมาณนี้รายละเอียดทั้งหมดนะครับของแฟร์บอกเลยว่าเซิร์ฟนี้แจกจริงๆนะครับพวกทองแท่งต่างๆเนี่ยก็เอามาแลกของแฟชั่นเป็นพวกชุดที่แบบแจกฟรีนะแจกฟรีเลยนะครับตัวนี้ใส่ได้จริงนะนี่ เดี๋ยวผมจะลองใส่เป็นชุดนี้ดูสวมครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ตะโบสนะครับก็จะมีของแฟชั่นเท่ๆแบบนี้ใส่นะครับในเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะในหลายชุดเนี่ยผมก็ไม่ได้มีนะ ไม่ได้เคยใส่เลยเซิร์ฟนี้รีวิวก็ได้ลองใส่นะโคตรเท่เลยนะครับเป็นการรีวิวที่แบบเปิดประสบการณ์ใหม่นะฮะ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับรายละเอียดทั้งหมดลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปพร้อมรายละเอียดติดตามต่างๆนะฮะกิจกรรมต่างๆของตัวเกมติดตามได้เลยนั่นเองนะครับคลิปรีวิวเกมโยกังน่าจะประมาณนี้นะส่วนท้ายคลิปวิดีโอก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวใน Channel ด้วยนะครับผมคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ